สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมต้องการจะมาบอกเล่ามาแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับคือผมมีคนมาถามผมมาหลายคนว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดีซึ่งส่วนหนึ่งผมก็เข้าใจได้นะว่าเขาอาจจะเห็นผมมาทำธุรกิจมานานถึงจุดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งละระดับหนึ่งนี่ไม่ใช่มากมายมหาศาลนะแต่หมายถึงว่าเราก็ถือว่าพอมีกินมีใช้ตามอัตภาพละไม่ถึงกับว่าเดือดร้อนหนักอะไรแต่ที่สำคัญภาพที่คนมองผมอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้มีโอกาสทำงานทั้งที่เคยเป็นลูกจ้างเขานะครับในบริษัทอะไรเนี่ยก็ผ่านมาหลายที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็หลายอันก็ต้องบอกว่าเล่นจริงเจ็บจริงจนกระทั่งเราสามารถมาตั้งตัวได้ในธุรกิจที่เกี่ยวกับชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์เลยมีคนมาถามแหละว่าเออถ้าจะทำธุรกิจจะทำอะไรดีมีข้อแนะนำอะไรไหมนะครับคือถ้าจะบอกว่าธุรกิจอะไรดีเนี่ยผมว่ามันตอบยากเพราะว่าทุกธุรกิจเนี่ยมันก็มีข้อดีในตัวของมันเองนะเพราะว่ารากฐานของธุรกิจเนี่ยมันคือการให้บริการคือมันอาจจะบริการเป็นสินค้าเป็นตัวหรือว่าบริการที่มันไม่สามารถจับต้องได้แต่เรารู้ว่าเออเราได้รับความสะดวกสบายจากบริการชิ้นนั้นใช่ไหมครับเหมือนยังบอกว่าบริการในเรื่องของการนวดโอเคเราก็รู้สึกว่าเขาสัมผัสนะสิ่งที่เราได้ก็อาจจะคือความสบายเนื้อสบายตัวการคลายเส้นบริการจากรถโดยสารประจำทางเราก็ได้เคลื่อนย้ายตัวเองจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งอันนี้มันก็จะพอจะเห็นภาพแต่ว่าลักษณะแบบนี้ที่ผมพูดมาในอาชีพหรืองานต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ของปัญหาของคนทั้งนั้นเลยดังนั้นจะมาถามบอกว่าธุรกิจอะไรดีเนี่ยมันตอบลำบากมันอาจจะดีเพียงแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งหรือเปล่าแต่ที่สำคัญมันคงต้องถามว่าดีในที่นี้มันดีสำหรับใครบ้างใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีนิสัยใจคอความชอบบริบทความพร้อมทักษะที่ตัวเราเองมีแต่ละคนเนี่ยมันมีความแตกต่างเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าธุรกิจอะไรดีเนี่ยมันตอบยากแต่เอาละถ้าถามผมต่อแล้วจะมีแนวทางยังไงเอออย่างเงี้ยผมตอบได้จากประสบการณ์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะตกผลึกอยู่สามเรื่องนะครับว่าก่อนที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีอยู่สามเรื่องอะที่เราควรจะรู้ถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยได้จะยิ่งดีอย่างผมเนี่ยกว่าจะมาตกผลึกเรื่องพวกนี้ได้ก็ต้องบอกว่าล้มลุกคลุกคลานใช้เวลาอยู่พอสมควรสามเรื่องนี้ก็คือหนึ่งทักษะในงานหรือในอาชีพนั้นๆที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะเข้าไปทำอันที่สองคือความเป็นผู้ประกอบการข้อสองถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณจะโตยากยิ่งถ้าหากว่าในธุรกิจในงานของคุณเนี่ยเริ่มที่จะต้องมีพนักงานมากกว่าหนึ่งคนจะต้องมีคนที่สองที่สามที่สี่เนี่ยมันจะมีเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลการคัดเลือกคนเข้ามาการตั้งเงินเดือนค่าตอบแทนและการดูแลสวัสดิการดูแลอะไรต่างๆหลายอย่างนะเรื่องของคนไหนจะเรื่องการมองตลาดอีกนะครับการเตรียมแหล่งเงินทุนในการทำธุรกิจเวลาเจอปัญหาเนี่ยอย่างตอนนี้เราเจอเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า บางธุรกิจก็คือปิดตัวเลยหยุดก่อนนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีแหล่งเงินทุนที่เยอะสายป่านยาวมันก็สามารถประคองธุรกิจไปได้แล้วก็อันที่สามครับอันที่สามเกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจ inspiration นะใช้ศัพท์อังกฤษนิดนึงแต่อันที่สามเนี่ยผมบอกว่ามีมากมีน้อยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยควรมีแต่ยิ่งถ้ามีเยอะจะทำให้หนึ่งและสองของคุณนะมันไปได้ดีมากแล้วก็ทำไม่ได้ดีทำได้ไกลทำธุรกิจให้คุณโตได้เลยทีเดียวจากข้อที่สามเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนผมขออนุญาตขยายความเลยก็แล้วกันคือข้อที่หนึ่งเนี่ยเวลาเราพูดถึงทักษะในงานในอาชีพนั้นๆเนาะผมก็คิดว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจอะนะว่าอย่างสมมติว่าเรา จะทำกับข้าวทักษะก็คือเรื่องอะไรฮะความเชี่ยวชาญคือทำยังไงให้มันอร่อยสิ่งที่เหนือกว่านั้นคืออะไรฮะทักษะในการเลือกซื้อผักทักษะในการเก็บรักษาอาหารเพราะว่าอาหารเนี่ยมันมีหมดอายุเร็วใช่ไหมพืชผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับเราจะเก็บมันอะไรยังไงแล้วการหั่นการซอยทำยังไงให้เร็วทำยังไงให้สะอาดทำยังไงให้บริหารจัดการอย่างสมมติบางคนมีทั้งตามสั่งมีทั้งตักถาดเนี่ยจะบริหารจัดการยังไงให้มันทำออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ติดขัดไม่ตะกุกตะกักลูกค้าสั่งแล้วก็ไม่ต้องรอนานจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นตัวอย่างของทักษะนะครับในงานอาชีพนั้นๆซึ่งผมว่าทุกคนเวลาสนใจอาชีพไหนเนี่ยก็สามารถไปเรียนได้ยิ่งสมัยนี้มีคอร์สออนไลน์มีสถาบันที่แบบเปิดสอนที่เป็นวิชาชีพอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นผมว่าในส่วนนี้มันไม่ยากแต่ว่าสิ่งที่เราเนี่ยจะเข้าไปทำจริงๆต่อจากนั้นให้มันเป็นอาชีพได้เนี่ยมันยังมีเรื่องของภาคปฏิบัติอีกนะผมอยากจะยกตัวอย่างว่าผมเคยแนะนำคนว่าเออเราไปเรียนพวกช่างแอร์ดีไหมซึ่งเมืองไทยมันเป็นเมืองร้อนไงก็คิดว่าเออมันทำได้ทั้งปีอะซ่อมแอร์ล้างแอร์พวกเนี้ยก็ขนาดหน้าหนาวอะเรายังเปิดแอร์นอนเลยอะผมก็ปรึกษาผู้รู้นะก็คือช่างที่เราเรียกให้มาซ่อมให้มาล้างแอร์ดูแลจากการที่ออฟฟิศของผมอยู่บ่อยๆเนี่ยเราก็ปรึกษาเขาคือเขาพื้นเพเดิมเป็นช่างไฟฟ้าแล้วก็มาต่อยอดศึกษาที่เกี่ยวกับแอร์เพิ่นเขาไปอยู่บริษัทแอร์ก่อนละแล้วก็ไปต่อยอดเรียนช่างแอร์ในวิทยาลัยการอาชีพต่อเขาบอกว่าไงนะฮะเรียนเสร็จแล้วเนี่ยยังไปเปิดร้านไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ได้ต้องไปเป็นลูกน้องเขาก่อนสักช่วงหนึ่งอาจจะปีสองปีสามปีก็แล้วแต่เพราะอะไรฮะเพราะเรียนแต่ภาคทฤษฎีมาแต่ว่าหน้างานแต่ละที่เนี่ยปัญหามันมีไม่เท่ากันมีไม่เหมือนกันหรือบางทีลูกค้าโทรมาปรึกษาเนี่ยเราเคยแต่ภาคทฤษฎีมาไงปฏิบัติอาจจะเคยลองนิดหน่อยในห้องเรียนแต่หน้างานจริงๆแล้วเนี่ยโหมันมีความแตกต่างหลากหลายมากเลยจำเป็นจะต้องเก็บประสบการณ์และก็ชั่วโมงบินเพราะนั้นถ้าเราไม่ไปเป็นลูกน้องคนอื่นก่อนเนี่ยเราจะตอบปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าตอนนี้ในสายอาชีวะเขาจะมีลักษณะพยายามให้เรียนแบบเป็นทวิภาคีเนาะอาจจะเรียนสักเดือนครึ่งสองเดือนสามเดือนอะไรก็แล้วแต่ส่วนเวลาที่เหลือก็มาฝึกงานตามสถานประกอบการอย่างพวกช่างยนต์ก็มาอยู่อู่หรือว่าอย่างของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะก็ไปฝึกงานที่ เซเว่น อีเลฟเว่น รู้เลยว่าการทำธุรกิจค้าปลีกควรจะทำยังไงรับของเข้าการขึ้นชั้นการทำโปรโมชั่นการขายการคุยกับลูกค้าการสต็อกของอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหมันมีเรื่องเยอะแยะมากกว่าเดิมดังนั้นในเรื่องของทักษะเนี่ยมีทฤษฎีไม่พอต้องมีภาคปฏิบัติและยังมีต้องมีเก็บชั่วโมงในภาคปฏิบัติเพื่อให้ตัวเรานั้นเกิดความเชี่ยวชาญในอาชีพนั้นจริงๆและเราจะได้เข้าใจวงจรของธุรกิจนั้นพอเราไปเปิดทำธุรกิจส่วนตัวเองเนี่ยโอกาสที่เราจะพลาดเนี่ยมันน้อยมากข้อที่สองนะเอ่อความเป็นผู้ประกอบการประเด็นของความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยผมมองว่าประเด็นนี้จะช่วยให้ใครก็ตามที่มีความสามารถมีทักษะหรือเข้าใจในเรื่องพวกนี้จะทำธุรกิจแล้วสามารถโตได้ทำไมผมบอกว่าโตได้สังเกตคนที่ไปทำธุรกิจส่วนตัว เอส เอ็ม อี หลายรายในเมืองไทยหรือว่าร้านเล็กร้านน้อยที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยทั่วโลกผมก็ว่าก็น่าจะไม่แตกต่างกันก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนที่ก็เคยทำงานในบริษัทเคยเป็นช่างในบริษัทเคยเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ในองค์กรอะไรต่างๆหรือว่าอย่างเมื่อกี้ผมพูดถึงอู่ซ่อมรถหรือช่างแอร์ก็ดีใช่ไหมครับก็คือเคยเป็นช่างทำอยู่ละคือมันจะเป็นช่วงที่ต่อยอดจากว่าเราอยู่ในธุรกิจนั้นมานาน นะครับเป็นอู่ซ่อมตรงนี้มานานเป็นช่างซ่อมรถมานานช่างทำแอร์มานานก็คิดว่าวันหนึ่งพร้อมแล้วนะครับรู้หมดแล้วนี่เห็นลูกพี่ทำอะไรเนี่ย <laughs> ตัวเองน่าจะทำได้ก็เลยตัดสินใจว่าไปเปิดเองดีกว่านะครับความเป็นผู้ประกอบการนะครับมันจะมาช่วยตรงไหนเพื่อนๆลองคิดดูว่าสมมติว่าโอเคโดยมากก็จะมองไปที่กลับบ้านเกิดสมมติว่ามาทำงานในเมืองใหญ่ใช่ไหมครับดังนั้นพอเวลาอยากจะตั้งตัวเองเนี่ยโดยมากบางทีก็ไม่อยากจะหลีกเลี่ยงเปิดใกล้ๆกับลูกพี่เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าศิษย์คิดล้างครูใช่ไหมครับก็พยายามไปเปิดให้มันไกลๆไปทำตลาดให้มันไกลๆทำธุรกิจให้มันไม่ไกลคือถ้าไกลแล้วเนี่ยก็สามารถทำไมฮะบางทีก็พึ่งกับลูกพี่ได้แต่ถ้าไปอยู่ใกล้เนี่ยมันก็เหมือนกับแย่งลูกค้าลูกพี่อะไรอย่างเงี้ยความเป็นผู้ประกอบการเวลาเราจะทำธุรกิจอะไรสิ่งแรกที่เราต้องมองคือมองเรื่องของการตลาดอันที่สองเรื่องบุคลากรอันที่สามคือเรื่องของแหล่งเงินทุนอันที่สี่ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเพราะว่าการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในธุรกิจเดี๋ยวนี้มันทำให้มันสะดวกขึ้นมาหลายอย่างเลยผมว่าสี่เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะตลาดเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยอย่างสมมติเมื่อกี้เราบอกว่าช่างทั้งหลายก็ไปหาที่ทางทำเลเปิดทำธุรกิจแต่ถ้าท่านมีความเป็นผู้ประกอบการเรื่องแรกเลยท่านต้องมองก่อนว่าทำเลหรือว่าพื้นที่ที่ท่านจะเข้าไปทำธุรกิจไปเปิดร้านเนี่ยมองในมุมมองของการตลาดท่านลองคิดว่าตอนนี้ถ้าเราจะมาเปิดตรงนี้เรามีลูกค้าพอที่จะทำให้เราอยู่ได้หรือเปล่าหมายถึงกลุ่มเป้าหมายอันที่หนึ่งอันที่สองคู่แข่งมันเป็นยังไงบ้างล่ะในพื้นที่ที่เราจะเข้าไปอ่ะบางทีเราอยากกลับบ้านจริงแต่ปรากฏโอ้โห <laughs> ในบ้านเราเนี่ยคือจากมานานก็เจริญมาระดับหนึ่งปรากฏว่าไอ้ธุรกิจที่เราอยากทำคนมันก็มาทำไปหลายคนแล้วเราเข้ามาอีกก็ต้องบอกว่าการแข่งขันก็จะต้องดุเดือดขึ้นกว่าเดิมถ้าท่านไม่มีของดีมีความแบบอะไรที่มันแบบเหนือกว่าเขาอ่ะโอ้โหมันจะอยู่ลำบากมันจะแย่งลูกค้าลำบากยังไม่พอต้องดูด้วยว่าสิ่งที่ท่านมีท่านอย่างเมื่อกี้ต่อยอดมาเนาะว่าสิ่งที่ท่านคิดเข้าจะมาทำเรามีอะไรเหนือกว่าเจ้าเก่าที่เขาทำอยู่แล้วราคาเหรอหรือคุณภาพของสินค้าที่คนอื่นไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องทางด้านตลาดเนาะคือตลาดเนี่ยคือเหมือนกับผู้บริโภคผู้ซื้อคู่ค้านะครับเราจะเข้าไปทำตลาดกับเขาเนี่ยทำได้ไหมอันนี้คือเรื่องแรกที่ท่านต้องดูอันที่สองคือบุคลากรคือถ้าท่านคิดว่าท่านจะทำธุรกิจแบบใช้ตัวเองทำไปคนเดียวตลอดชีวิตเนี่ยมันก็คงจะเหนื่อยตายนะและไม่พอวันไหนป่วยวันไหนหยุดทำก็อาจจะไม่มีรายได้เข้ามาเพราะนั้นผมถึงบอกว่าความเป็นผู้ประกอบการจะช่วยให้ท่านโตข้อนี้จะมาช่วยสำคัญเรื่องหนึ่งคือเรื่องของบุคลากรในพื้นที่ที่เราอยู่เราจะสามารถหาบุคลากรมาช่วยเราได้ยังไงหาพนักงานมาช่วยเราได้ยังไงพื้นเพของคนที่เนี่ยการศึกษาแรงงานเขาเนี่ยเขาเป็นแบบไหนใช่ไหมฮะทักษะบางอย่างอาจจะหาไม่ได้ในคนพื้นที่แถวนี้โอเคอาจจะต้องเหมือนกับว่าไม่เป็นไรความรู้อาจจะปวสหรือปตรีเท่านี้พอหรือมหกพอเสร็จแล้วต้องมาเทรนกับเราก่อนแล้วถึงจะทำงานได้โอเคถ้าอย่างนี้ก็อาจจะไม่ยากเหมือนอย่างเซเว่นใช่ไหมมสามขึ้นไปก็ได้ละนะครับแล้วของเราล่ะเรากำหนดสเปคไว้มากน้อยแค่ไหนอันที่หนึ่งอะนะนี่เราต้องคิดเลยนะครับจากประสบการณ์ผมเนี่ยเชื่อไหมผมทั้งติดป้ายทั้งโฆษณาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ง่ายนะครับทั้งทั้งที่เราก็ฟังข่าวโอ้คนตกงานปีปีหนึ่งหลายแสนคนโดยเฉพาะปริญญาตรีแต่สิ่งที่ผมตกผลึกเห็นอยู่อย่างหนึ่งคือว่ายิ่งเรียนสูงยิ่งเลือกงานครับแปลกแต่จริงๆเลยและยิ่งตอนนี้มันมีเรื่องของปริญญาตรีหมื่นห้าในในเมืองไทยเนี่ยโอ้โห คนเลยเลี่ยงไปจ้างปวช ปวส กันเยอะเลยเพราะนั้นยิ่งทำให้ปริญญาตรีนี่ตกงานขึ้นไปใหญ่ไม่งั้นก็คือคุณต้องลดสเปคของคุณนะลดสเปคคนคนหมายถึงคนหางานเนี่ยต้องมาลดสเปคตัวเองเพื่อที่จะให้ได้งานทำเพราะนั้นเราก็ต้องดูว่าในพื้นที่ที่คุณอยู่บุคลากรจะหาได้ไหมและถ้าได้คุณจะปลุกปั้นเขาได้ไหมนี่ยังไม่นับว่าค่าตอบแทนที่เขาได้ได้กันอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยคุณสามารถมีกำลังที่จะจ่ายเขาได้ไหมอันนี้ความเป็นผู้ประกอบการก็ต้องดูอันที่สามทางด้านการเงินหรือว่าแหล่งเงินทุนคือเราเห็นเนี่ยในเวลาเราวิกฤตทางเศรษฐกิจหรือว่าคู่แข่งมากันหน่ำซ้ำเติมเราโอ้โหพลุงพลังเลยค้าขายเก็บเงินลูกค้าไม่ได้หรือขายไม่ดีก็ไม่มีเงินสดเข้ามาสิ่งที่จะทำให้คุณอยู่รอดได้นะครับก็คือกระแสเงินสดกระแสเงินสดก็เหมือนเลือดถ้าเกิดเป็นร่างกายคนก็คือเลือดถ้าคนขาดเลือดเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นทำไมเราบอกว่าจำเป็นต้องมีแหล่งทุนก็คือแหล่งทุนเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่เวลาคุณอยากใช้เงินคุณก็ไปเอาเงินตรงนั้นน่ะมาเติมให้กับตัวเองไงดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้คุณมีเงินในกระเป๋าไว้มากๆไว้ก่อนรับรองสบายใจเพราะนั้นในการทำธุรกิจหรือการเป็นผู้ประกอบการแหล่งเงินทุนก็ต้องสำคัญอย่างตอนนี้ธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ที่สายป่านไม่ยาวก็ต้องปิดตัวลงไปพนักงานแน่นอนก็อาจจะถูกลดเงินเดือนครึ่งนึงหรือว่าพักงานไปก่อนไว้สถานการณ์คลี่คลายค่อยกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าว่าพ้นจากหนึ่งเดือนไปแล้วนะสองเดือนไปแล้วนะถ้าไม่โทรกลับไปก็ตัวใครตัวมันสิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าธุรกิจหลายๆตัวเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องเตรียมแหล่งเงินทุนให้กับตัวเองนี่ก็เกี่ยวกับความเป็นผู้ประกอบการคุณจะทำ statement ยังไงให้มันดูดีเพื่อที่จะกู้เงินแบงค์ได้ล่ะคุณรู้จักคนในสถาบันการเงินไหมล่ะมันเยอะนะในชีวิตจริงเนี่ยนะที่สี่คือเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยนี้ทำแบบเมื่อก่อนไม่ได้ละแต่ละธุรกิจเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเรื่องออนไลน์เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้แล้วก็เรื่องออนไลน์ผมว่าในอนาคตเลยนะทุกธุรกิจเนี่ยถ้าหากไม่มีเรื่องของเทคโนโลยีไม่มีเรื่องของออนไลน์เนี่ยผมว่าลำบากแต่เอาละเราคงได้ยินคำว่า สี่จี ห้าจี หรือเทคโนโลยีแบบอะไรต่างๆมามากมายนะผมขอสรุปให้ง่ายๆคือว่าคือการที่เราเอาเทคโนโลยีตัวนั้นน่ะมาใช้ในองค์กรหรือในธุรกิจของเราทำยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดไม่ได้หมายความว่าเราบอกว่าโอ้ดิจิตอลมาแล้วออนไลน์มาแล้วอันนั้นอันนี้มาแล้วก็ต้องมาดูว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะมีประโยชน์กับเราจริงๆหรือเปล่าอย่างผมก็ไม่ได้ใช้ออนไลน์ทุกตัวไม่ได้ใช้เทคโนโลยีทุกด้านก็เลือกใช้เฉพาะตามกำลังทรัพย์ตามความเหมาะสมในธุรกิจของเราไม่งั้นเกิดเราไปบ้าตามกระแสเดี๋ยวจะเข้าทำนองเอ่อเห็นช้างขี้ก็ขี้ตามช้างเฉพาะข้อที่สองนะนี่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการจริงๆรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมพูดตรงๆนะแต่ละด้านเนี่ยให้ผมนำเสนอเนี่ยโอ้โหผมว่ายาวยาวมากเลยต่อไปข้อที่สามข้อที่สามก็จะเกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจเรื่องของแรงบันดาลใจเนี่ยนะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า inspiration ถามว่ามันมีความสำคัญยังไงผมว่าเพื่อนๆเคยได้ยินนะทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่เราสนใจจะทำได้ดีทำออกมาแล้วมันมีไอเดียบรรเจิดเลิศอะไรก็แล้วแต่คือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราทำในสิ่งที่รักที่เราชอบโอ้มันมีความสุขและไม่พอถ้าทำในสิ่งที่ชอบที่รักแล้วมันได้เงินอีกครับโคตรมีความสุขเลยแล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้าจากหนึ่ง สอง สามเนี่ยที่ผมตกผลึกคือว่าพอเรา เราจะทำงานหรือทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไปโดนกับสิ่งที่เราชอบเราสนใจแล้วแล้วก็โอ้โหงานมันจะออกมาดีมากหรือว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะมีความคิดสร้างสรรค์มันจะทำได้ดีอ่ะมันจะมีหัวพลิกแพลงนั่นพลิกแพลงนี่ตลอดในขณะเดียวกันในมิติของความเป็นผู้ประกอบการเวลามีปัญหาคนที่เรารักในอาชีพนั้นรักในธุรกิจนั้นๆโอ้โหมันสู้ใจขาดดิ้นเลยฮะเวลาเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องหากระบวนการวิธีการแก้ไขที่จะทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจมันไปได้พยุงประคองให้มันธุรกิจมันไปได้เพราะอะไรฮะมันมีความรักความชอบในธุรกิจตัวนี้ยังไงก็ยังอยากให้มันไปต่อได้เพราะฉะนั้นข้อที่สามผมถึงบอกว่ามีมากมีน้อยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยขอให้มีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้กับธุรกิจของเราเนี่ยโตต่อไปได้อย่างต่อเนื่องบางครั้งอาจจะถูกวิกฤตเศรษฐกิจทำให้มันล้มลุกคลุกคลานไปแต่ความที่แรงบันดาลใจแรงขับเคลื่อนมันเยอะไงมันก็จะไม่ทิ้งไม่ปล่อยไม่เลิกถ้าแรงบันดาลใจมันน้อยเจอปัญหานั่นนิดนี่หน่อยเจอคู่แข่งมาตัดราคาเจอบริษัทใหญ่ๆเข้ามาลุกเข้ามาทำตลาดหรือเจอวิกฤตเศรษฐกิจมันก็ใจอ่อน <laughs> อ่อนใจแล้วก็อยากจะเลิกแล้วไม่อยากทำละใช่ไหมครับแต่ถ้าว่ามีแรงบันดาลใจเยอะยังไงก็สู้สู้สุดใจขาดดิ้นแน่นอนเพื่อนๆก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าทั้งสามข้อนะครับที่ผมแบ่งปันเนี่ยเป็นยังไงบ้างก่อนที่เราจะทำธุรกิจนะอันที่หนึ่งเนาะก็ดูว่าทักษะหรือความเชี่ยวชาญในอาชีพในงานที่เพื่อนๆอยากจะทำเนี่ยเรามีมากหรือมีน้อยถ้ามีน้อยก็ไปเพิ่มไปเติมแต่ถ้ามีมากแล้วก็ดูซิว่ามันครอบคลุมหรือยังแล้วอันที่สองดูต่ออีกนิดนึงดูในเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการที่ผมนำเสนอเมื่อกี้ว่าเรามีความเป็นผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหนบริหารคนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ในตำราอย่างเดียวมันยังมีนอกตำราอีกอย่างเรื่องพระเดชพระคุณอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้อยู่ในตำรานะครับแต่เรื่องของพระเดชพระคุณเนี่ยบางทีก็ซื้อใจคนได้นะมายามที่เราตกทุกข์ลำบากอะไรเนี่ยคนที่เขาเห็นถึงบารมีของเราสิ่งที่เคยช่วยเหลือดูแลกันมาบางทีเขาไม่ได้คิดเรื่องเงินเรื่องค่าตอบแทนนะแต่เขาคิดเพียงแต่ว่าทำยังไงอ่ะที่เขาจะได้ไปต่อกับเราได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งและอันที่สามก็คือเรื่องของแรงบันดาลใจเนาะผมปอรอไว้นิดนึงพอพูดถึงเรื่องของแรงบันดาลใจมันจะมีคนมาถามอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราชอบอะไรเราอะไรถึงจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ยผมเองก็ใช้เวลาเป็นสิบกว่าปีนะกว่าจะค้นหาตัวเองพอที่จะเจอแนวทางของตัวเองเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้คือว่าลองทำเลยเราอยากลองทำอะไรเราสนใจอะไรแบบไหนเนี่ยเราลองทำเลยเพียงแต่ว่าลองแบบเล็กๆดูก่อนมีคนหลายคนครับบนโลกนี้ที่งานที่เป็นรายได้เลี้ยงชีวิตเขาเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบมากนะแต่ว่ามันทำได้อะโดยความสามารถของเขามันทำได้เสร็จแล้วเขาค่อยไปเริ่มเริ่มหางานอดิเรกทำพอทำรู้สึกเอออันนี้มันสนุกแฮะแล้วตอนหลังค่อยหาวิธีเปลี่ยนมันเป็นเงินขึ้นมาอันนั้นแหละครับคือสิ่งที่ใช่ที่ชอบที่คุณกำลังตามหานะครับซึ่งตอนนั้นน่ะพอเวลาที่คุณไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องของเศรษฐกิจแล้วพูดง่ายเมื่อท้องคุณอิ่มอ่ะคุณไม่ห่วงเรื่องปากท้องเมื่อท้องคุณอิ่มอ่ะความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะจะมาเยอะเลยมาเยอะมากดังนั้นเพื่อนๆก็ลองทำดูก่อนเอาละครับสามข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมตกผลึกนะในการที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้เพื่อนๆลองเอาไปคิดพิจารณาจากข้อมูลที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันนะครับผมกฤษณะ